สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีโหลด Camtasia Studio 8 ไม่ถาวร แต่คีย์เดี๋ยวจะสอนกันอีกรอบหนึ่ง คีย์แบบทำให้ถาวรเลยนะโอเคป่ะก่อนอื่นเข้า Google Chrome ไปเลยครับ เสร็จแล้วเปิดเน็ตเสร็จแล้วเข้ามาที่หน้า Google นะ ก็พิมพ์ไปว่า Camtasia Studio 8 แล้วก็ Full Camtasia Studio 8 ก็ FULL CSH CSH นะ CSH ตามภาพเลย คลิกเข้าไป มันจะมีหน้าจอแบบนี้ เนี่ย คลิกอันแรกเลยครับปึ๊บคลิกอันแรกเสร็จแล้วทำไงดาวน์โหลดแล้วคุณก็ดาวน์โหลดไปดิ กดดาวน์โหลดไปเลย สามารถใช้งานได้อีกต่อไปเนื่องจากอ้างสิทธิ์โดยอันนี้อะไรวะอ๋อผู้ใช้ได้ต่อแต่ว่าอันนี้โดนแฮ็กไปแล้วไอ้กลับมาหน้านี้ก็เลือกเอาเลยครับไหนก็ได้ แล้วแต่นะ บางอันของคุณเนี่ย ก็จะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น บางทีบางอันก็จะลง setup มาให้เลย แต่ว่าของผมลงนี้แล้วมันลง setup มาให้เลย นี่นะ แต่ว่าโดนอ้างอิงไปแล้วก็ไม่รู้ทำไม เพราะผมเพิ่งโหลดเมื่อวานเหมือนกัน ถ้าคุณโหลดนี้ได้คุณก็โหลดไปอันไหนโหลดไม่ได้คุณก็ไม่ต้องโหลด โหลดเท่าที่ได้ แต่แนะนำให้โหลดนี้ดีกว่า แล้วก็วิธีโหลด Camtasia เนี่ย แนะนำให้โหลดใน 4share ถ้าโหลดใน TeamSmith ทีมอะไรอย่างนี้ จะนานเป็นชาติเลย แล้วก็ต้องลงนู่นนี่นั่นอีก ของ 4share นี่คือมันจะลงมาให้เลยโอเคป่ะถ้าคุณโหลดของนี้ ผมโหลดของอันนี้ ผมไม่โหลดของอันอื่น ก็อันหนึ่งก็ทำได้เหมือนกัน แต่ก็นานเหมือนกัน เสร็จแล้วปุ๊บ ลงนี้เสร็จแล้วใช่ป่ะลงอันนี้ ผมลงอันนี้ คุณลงไม่ได้คุณก็ไม่ต้องลง ลงเสร็จแล้วคุณก็ไอ้นี่เลย หาไฟล์ที่คุณลงได้เลย หาไฟล์ที่คุณลงเนี่ย ผม สมมติผมเซฟอยู่ใน ดาวน์โหลดเงี้ย ผมเซฟอยู่ในดาวน์โหลดเนี้ย เนี่ยก็จะมีคำว่า Camtasia Studio 8 Full Cast วิธีโหลดเนี่ย เวลาโหลด Camtasia ให้โหลดกับบวกกับตัว CRACK นะ ให้โหลดมาพร้อมกันเลย ไม่งั้นเวลาคุณอัดอะไรเนี่ย คุณจะได้แค่30 วิ 30 วิแล้วตัดเลย ต้องมีตัว CRACK Cast นะ ก็คลิกเข้าไป ก็ลองแป๊บหนึ่งขึ้นหน้าอย่างนี้นะ Camtasia อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน เพราะว่ามันเป็น crack นะ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน คุณลง setup เสร็จแล้วปุ๊บ ก็ ลงอันนี้ลงอันนี้เลยแล้วก็จะได้นี่ ได้ขึ้นมาอยู่หน้าจอแบบนี้เลย นะ นี่ก็กำลังอัพอยู่ ของผมนี่เอาแบบแฮกไปแบบ เอากลายเป็นตัว ถาวรเลย วิธีแฮกก็ ง่ายๆ ให้คุณดูมาจาก อันนี้นะ วิธีลงโปรแกรม Camtasia Studio 8 Full Version นะ เดี๋ยวดูก่อนใช่ป่ะ เขียน ไม่ใช่ละไม่ใช่ละนะ แป๊บหนึ่งหาก่อน นี่อันนี้ นี่อันนี้ไปเลยนี่อันนี้ปุ๊บเนี่ย เอาอันนี้ไปเลย TTR TRR Gamer นะเข้าไปเลย เนี่ยคุณไปดูเอาแล้วกันวิธี เขาโหลดมาเนี่ย เขาสอนโหลดก็จริงแต่ว่าเขาโหลดตัว setup มาแล้ว แล้วก็ลงของเขาก็ลงจากทีมสมิธก็จะนานกว่าโคแชร์ นะ ก็โหลดรอดูเขาจนถึงประมาณ ตอนที่3 นาที 16 วิเนี่ย ไปดูเขา เขาจะบอก หรือไม่คุณอยากดูคุณก็ดูตั้งแต่แรกเลย
ก็ปิดไป โอเคแล้วก็ นี่แล้วนะครับก็แตกไฟล์
คุณก็ดูไป แล้วแต่คุณจะดูไม่ดูก็ได้ แต่ผมลงเรียบร้อยทำตามเขาเรียบร้อย เว็บโหลดก็อยู่ ในนี้เลย จะลงไปให้นะด้านล่าง description ก็ พออันนี้ผมก็สอนโหลดแบบไม่ฟรี ก็ จะมาสอนใช้ด้วย ใช้ยังไง ไอ้แบบฟรีแต่ก็เล่นได้ถาวรถ้าคุณดูคลิปนั้น ใช้ด้วยใช้ยังไงมาเลยครับอย่างแรก บางคนอาจจะถามนะพี่โหลด Camtasia มาแล้วพี่โหลด Action มันทำไม Camtasia นี่มันอ่านได้แค่หน้าจอนะครับน้องๆ โอเคไหมจบไหมครับ Camtasia ได้แค่หน้าจอ ครบ 100% สมมติ โอเคมันก็จะเด้งมาอย่างนี้ มันก็ถ้าคุณ เสร็จแล้วนะ ถ้าคุณไอ้นี่ Product and Share แล้วมันจะเด้งมาอย่างนี้ แล้วแต่ อันนี้ของผมมันจะไม่ขึ้นนะ ที่ข้อในคุณโคม แคปฟรีมา เนี่ยก็จะมีอย่างเงี้ย อันนี้เป็นของ Camtasia นะ
นี่ครับวันนี้เราจะมา สอนวิธีเปิดเซิร์ฟ Minecraft นะ อย่างแรกนะ
สอนวิธีเปิดเซิร์ฟไหมครับผมก็อัดเอง แล้วก็อัดจาก Camtasia นี่แหละ ก็ finish เลยเสร็จแล้ว วิธีใช้ทำไงวะใช้ เดี๋ยวไปปิดกัน no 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 save เราเข้าไปดูที่ Camtasia ให้มันหายที่หายอีก ในคอมวิดีโอ แล้ว Camtasia เซิร์ฟไปไหนอ่ะ ดู อ่ะอันนี้อะไร เอ้า นี่ไง นี่วิธีเปิดเซิร์ฟแบบ Hamachi ก็ ดูเอาแล้วกัน ดูยังไงวะ ดูราเนต WF หรือเปล่า ไม่มีอ่ะ เอออันนี้ดิ นี่เปิดมาก็จะเป็นเงี้ย
นี่ครับวันนี้เราจะมา
ก็เป็นเงี้ย เสร็จแล้ว ก็ทำไงต่อ ถ้าคุณนำไอ้นี่นะ project นะ Protect and Share แล้ว นี่ก็ไม่ต้องยุ่งกับมัน เป็นของมันเอง แล้วก็ ไปเลย เปิด Camtasia ใหม่นะ เป็นหน้าใหม่เพราะว่าตอนนั้นผมลงอันนี้ไว้ ของผมนะปกติเวลาโหลดมา มันจะขึ้นว่า 30 วันฟรีอะไรคุณก็กด finish ไป ผมก็ โค้ดละเคมาใหม่ แล้วก็นี่ฮะ เปิดขึ้นมา คุณก็หาคลิปของคุณนะมาลง คลิปอะไรก็ได้ สมมติผมเลือกเอาเป็น เอาคลิปนี้แล้วกัน สมมติเอานี้ไป ก็กดโอเคไปไม่ต้องตั้งค่า
นี่ครับวันนี้เราจะมา สอนวิธีเปิดเซิร์ฟ Minecraft
เสร็จแล้วคุณก็ ทำนี้สมมติคุณไม่อยากเอาอะไรคุณก็ตัดไป กดคัดแต่ผมอยากเอา ย้ายเวลาอะไรอย่างนี้ก็ได้ ปรับใส่คำพูดก็ใส่อย่างนี้ เลื่อนไปไหนก็ได้เลื่อนไปไหนของคุณก็ได้ความยาวเท่าไหร่ก็ได้ เราจะสั้นขนาดนี้ก็ได้ยาวขนาดนี้ก็ได้ ทั้งวิดีโอเลยก็ได้ สมมติตัวสั้นแค่นี้ก็เลื่อนมาตรงไหนก็ได้ แล้วก็เขียนแม่งเลยเดี๋ยว แป๊บนึงเลือกก่อน เอาแค่นี้ ยังไม่เสร็จเลย ถ้าอยากพิมพ์ความก็พิมพ์ แต่ว่าอย่าเพิ่งกดอันนี้นะให้กดอันนี้แล้วก็ปึ๊บแล้วก็ค่อย ลากให้มันเป็นสีฟ้าแล้วกดอันนี้ อย่างเงี้ยมันก็จะเลื่อน ก็จะไม่มีมันจะไม่เห็น เอาเป็นแค่20ก็จะไม่เห็นทั้งตัว ถ้าอยากให้เห็นอันใหญ่ๆแบบนั้นก็เอาอย่างนี้เลย แม่ง72แม่งเห็นหมดเลย อะแต่ถ้าบังหน้าจอคุณไปคุณก็เอาเล็กแค่นี้ คุณก็เหลืออะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วคุณก็เขียน Product and Share กดเข้าไปเลย ผมแนะนำถ้าคุณอยากแปลงนี้นะ ให้ไปที่ Custom Mode Connect Connect อันนี้ไม่จำเป็นต้องไปปรับอะไร Next แล้วก็เขียนชื่อโปรแกรมของคุณ เสร็จแล้วก็กด Finish ไป อุ้ย พิมพ์ชนิด หรือดูอย่างนี้ก็ได้ กด Finish ไปแล้วมันก็จะมี ไออันเล็กๆขึ้นมาตรงนี้ Camtasia ก็จะหายไป ก็รอมันโหลด แล้วแต่นะว่าคอมมันจะคุณจะเร็วคุณจะช้าอะไรก็ขึ้นอยู่กับคอมคุณ โอเค รอโหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาใหม่ ก็จะมีอันใหญ่ๆ ก็กด Finish อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ปิด Camtasia ไป ก็เปิดเข้ามาที่นี่ เข้ามาที่ MyCom เนี่ย สมมติ MyCom มันเป็นหน้าเงี้ย เข้าไปที่ Document แล้วก็สมมติของ Document ของคุณเยอะของเยอะ ก็หาคำว่า Camtasia Studio กดคลิกเข้าไป ก็จะมีชื่อไฟล์แบบนี้นะ ก็กดคลิกเข้าไป แล้วแต่ของคุณจะเป็นไงแต่ว่าของผมขึ้นอยู่แบบนี้ กดเข้าไปมันจะเป็นรูปนี้ โอเคป่ะ นะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวไปดูแบบไม่ถาวรคุณก็ไปเปิดเอาจากเซิร์ฟนั้นจากคลิปนั้น จะทิ้งดาวน์โหลด ไว้ด้านล่างเอ้ยเดี๋ยวดาวน์โหลดเดี๋ยวทิ้ง YouTube อันนั้นไว้ด้านล่าง เดี๋ยวคุณก็ไปดาวน์โหลดจากคลิปนั้นเอาเองโอเคป่ะ บ๊ายบายครับ